สวัสดีค่ะ มาพอกับสาวเจนบ่าวพีอีกแล้วจ้า บ่าวพีเอาทำอะไรจ้าบ่าวพีทำอะไร
ทำ แกงส้มแป๊ะซะปลานิลครับ ตอนนี้กำลังทอดปลาอยู่ครับ
โอ้กำลังทอดปลา
อันนี้ก็น้ำซุปครับน้ำซุป้
โอ
เข้มข้นมากเลยครับ
มาต่อ
ดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆหน่อยนี่ครับดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆหน่อยนี่ครับ ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มเดือดแล้วหอมมากเลย
นั่งกำลังพดค่ะ
อันนี้สูตร
อย่าโยนใส่โทรศัพท์ข่อยเด้อ
บ่าวพีเองนะครับ
ห่อนนะ
อันนี้สูตรบ่าวพีเอง ตำแต่ลำบ้าเลยครับ แกงส้มแป๊ะซะก็ ออก
ออกยัง
หวานเผ็ดเปรี้ยวนัวนะครับสี่รส
เข้มด้วยค่ะ
เค็มพร้อม
อืม
เผื่อผักเผื่ออะไรด้วย
อืม
ก็จะมีปลาสบะนะครับ เป็น
ทำน้ำนะ
ตัวการหลักที่ทำให้
น้ำซุปอร่อย
ลิ้นของเรา
หึ
ให้มันแตะลิ้นของเรา มันจะออกแบบข้นๆนัวๆหน่อย
นี่ ปลาค่ะ ปลานิ่น
อันนี้ก็ เป็นตัวทดลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝ่าย
พายผลิตบ่พายยัง
ตัวนี้ที่อยู่กลางกระทะครับไฟอันนั้นก็เจินไฟยังไฟเหนือไฟใต้ครับ
ส่วน ไม่หลายไฟแท้
วันนี้ทอด5ตัวนะครับ ซื้อมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
สี่ตัวห้าตัวนะคะ
เอาเขาเผ็ดไปหลายแต่สัก
หึ
เขาเผ็ดไปหลายแต่
นี่ <laughs> วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์นะคะ วันนี้รอชมกันเลยนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็น
อันนี้ก็พี่เบียร์นะครับบ่าวเบียร์หรือพี่เบียร์นะครับ
ๆใช่ค่ะบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะคะ
ก็โอนตังมาให้1,000นะครับ ให้
จะ ซื้อของนะคะ
ทำแป๊ะซ้าให้กินหน่อยอย่ากินแป๊ะซ้านะครับ
ค่ะ ทำ
ก็ วันนี้มี
ซื้อของก็หมดหลายบาทเยอะนะคะปลา <laughs> ปลา
ไอ้ เบิร์ด1,000นะเบิร์ดเลยได้ไอ้บ่พอ
<laughs> น้ำมันเราก็ซื้อมาเองนะคะว่าสิเอาน้ำมันเบาเบียร์กับที่ข้ามไปเฮือนเบาเบียร์ค่ะ <laughs> ที่ข้ามไปเฮือนเบาเบียร์กับเลยซื้อเองนะคะน้ำมัน
คนเห็ด แซ่บคือเก่าครับ คนคือเก่าแซ่บคือเก่าครับรสชาติเก่า
อ่ะคนอยู่นี่ไหนคนอยู่นี่
คนครับ อันนี้คน
นี่คน
บูแมนลิงครับ
โอ้หน้าคือลิงนั่นน่ะเดี๋ยวหน้าคือลิงค่ะ
นี่ครับ
ลิงจักจัก
เดี๋ยวเราไปดูผักครับว่าผักเรามีอะไรบ้าง
ดูกันเลย
ก็จะมีกะหล่ำ
นี่ค่ะ กะหล่ำผักบุ้ง
ผักบุ้งนะครับ แล้วก็เส้น
อันนี้นี่ยังอ่ะ
แล้วก็ปลาก็
อันนี้
ผักบลูคือกับ
อันนี้ก็ผักกาดขาว
ผักกาดขาวนะโอ้ย
ขึ้นช่าย
20 บาทพี่น้องถึก
20 บาทนะคะ
ประมาณโลปลายๆครับโลนิดโลนิดๆแล้วก็มีขึ้นช่ายครับ
จะพริกกับพริกละ โล80เนาะพริกเนาะ
บางพี่ก็ลืมซื้อหัวใส่เท้ามา
โอ้ยคอยเบิ่งอยู่ได้คอยแนมอยู่ได้หัวใส่เท่านะ แนมซื่อๆจ้ะ
หลายอย่างครับบางพี่ก็ลืม
มันหลายอย่างนะคะนี่ ใส่สับปะรดด้วยเอ้า
มี
กินว่าละ
สับปะนัดด้วยนะครับก็เราก็จะปั่นนะครับปั่นใส่ อัน น้ำซุปของเรานะครับ
จ้าบ่าวพี ทอเซนก็อยากละ ถ้าเฮาฮอดอัน มื้อตอนแรกบ่ไหวแล้วนะ
ตอนเย็นนะครับจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยแต่ไม่บอกนะครับว่า อะไรแต่มีแน่นอนครับ
มันขมืดเลยว่าหน้าเฮาดำ
โอ้ยอยากว่าข่อยดำก็ว่ามาโหลด
มืดดีเลย มืด
ตอนเย็นนะครับก็ พี่เบียร์อยากแห้งอยากกินครับ
อยากกินนะคะอยากกินฝีมือบ่าวพีนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้กินนานแล้ว
รสชาติเก่าไอ้
รสชาติเก่ารสชาติเดิมมันว่าแซ่บกว่าเดิมมันว่า แม่นบ่เนาะ
คนผู้เก่าเห็ดในใดก็คือเก่าแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง
แซ่บคือเก่านะคะ จ้า
นี่ครับปลาเราก็จะทอดนะครับ
5 ตัวนะคะปลาเนี่ย
ปลานิลนะครับตัวละโลนะครับ ตัวละ9 ขีดโลหนึ่งนะครับประมาณนี้
จ้าแมน
นี่ครับ อันนี้เขาก็จะทำมาเสร็จเรียบร้อยเลยเราแค่ล้างแล้วก็เอามาทอดนะครับ
นี่จ้ะ ใช่ค่ะ
อันนี้แล้วแต่คนชอบครับถ้าอยากกินเนื้อแบบกรอบๆเราก็ทอดกรอบๆแห้งๆนะครับถ้าใครชอบแบบนุ่มๆหน่อย
เอานุ่มๆทอดแบบนุ่มๆ
เราก็ต้องทอดแบบส่วนมากจะเอากรอบนะครับส่วนมากจะเป็นกรอบเลยเพราะว่าเราเวลาเราต้มมันก็จะเปื่อยอยู่แล้ว
แมนอยู่ โอ้ซีน้ำตาลด้วยเนาะลืม น้ำตาลกะปิ นะคะ หอมยังหอมยัง
หอมแล้วจ้า
หอมแล้วหอม ปลาทอดแล้วอ้าว พริกได้ไหม พริก ปลาบ่แม่นพริกบ่ โยโย
ดูนะครับทุกคนจะพลิกแล้วนะครับ
ตัวใหญ่นะคะ พริกและปลา
เหลืองหรือไม่เหลืองดำหรือไม่ดำไหมหรือไม่ไหมโอ้พอดีเลย
โอ้พอดี พอดีนะคะ โอ้ อ๋ออย่าไก่อะไร
นี่ครับทุกคนดูโอ้โห เหลืองสวยมากเลยครับ
<laughs> สาวแขนย่าน เห็นขี้ไหลก็ย่านอยู่เด้อ
หนัก
พดพด
พี่เบ้
บกบก
ยาก
โอ้ยย่านแล้วเนาะ พดบกบกแล้วนะคะ จ้าสาวเย็นกัดขอตัวไปล้างผัก
ครับ
ให้บ่าวพี่กันนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ตอนเย็นเจอกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็
ขอตัว
ฝากติดตามช่องบ่าวพีสาวแจนด้วยนะคะ
ลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้าบ่าวพี
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
จ้า